ครับ
เจอกันลุง
ทำไรพี่อ้าวจบแล้วเหรอ
ใช่เพิ่งเคลียร์ไปเพิ่งขับรอบเพิ่งกลับมา
ใช่เหรอ
เขาถามกลับมาแล้ว
เอ้าพี่เจมส์เจอกันครับพี่
ไม่ได้เจมไม่ได้กลับเจมไม่ได้กลับ
เจอกันเดี๋ยวไปนอนละ
อ๋อ ไปนอน
เจอพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
อ๋อเคี้ยวไปนู่นแล้ว
ได้อีกหลุมนะเอาไงหรือว่าไปจะไปนอนกันแล้ว
กูเอา
ไหมพี่
กูอยู่
เอาดิ
ไอ เดี๋ยว เอาก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมขอคุยธุระเฉยๆให้เฉยๆมาหน่อย
เปลี่ยนเวลานอน
ได้อีก10 นาทีเลย
ไปน้องว่าไง
นี่50,000
อะไรนี่
ไม่ต้อง50,000 50,000 50,000เดี๋ยวผมบอก มีเรื่องมีข่าว
มีข่าว
50,000
บอก โอ้โหนี่เดี๋ยวนี้มึงเรียกเงินพี่เลยเหรอ
ไปออกมานี่
ค่าขนาดเลย50,000นะ
โอ้พี่
ข่าวดีถ้ามันเป็นข่าวแบบว่าที่แบบว่าพี่ควรต้องรู้อ่ะ
ข่าวดีข่าวดี
พี่เฉินงั้นล้านหนึ่งได้ไหม
ไอ้นะเทส
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งคือโอ้โหไอ้เฮียกาเกิดเลยมั้งไอ้เฮียกาเกิดเลยมั้งข่าวดีมาก ไอ้สัตว์กาเกิดเลยมั้ง
นี่
อ้าวชมเป
พี่เฉินสวัสดีครับ
อาเฉินมีข้าวไหมมีข้าวปะ
มีเอามารีเปล่าอะไร
161ครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยแจ่มใสเลยว่ะพี่
นี่
ข่าวดี คือ
ข่าวดีคือ
ต้องบอกก่อน
อยู่ออกควีนเหรอ
เดี๋ยว
รู้เหรอ
โอ้วงในไม่ได้เราอะ
รู้เหรอเนี่ย
หรืออย่าบอกนะ
เอาเป็นไงบ้างเอาตอนชีวิต <laughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างเอามารีถาม
จะกลับมา something like that กันเหรอ ข่าวดี
พี่รู้เหรอ
นั่นข่าวดีเหรอหรือยังไง
คืออยากจะขอเฉินแบบกลับมา something like that กันอย่างเงี้ยเหรอ
เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างถามเฉย
ๆตอนนี้เป็นไงบ้าง
ชีวิตความรักอะความรักอะถามตรงๆเลย
พี่เคลียร์ที่เข้ามาคุยกับเกียว
ก็ดี
ยังไม่ได้คุยกับเกียวเลยครับ
ก็ดีเลย
ทุกคนก็ดูเรื่องตอนนี้ก่อนสิ
มีความสุข
เข้าใจคำนี้ไหม
ใช่
คือผมเข้าใจครับว่าทุกคนอยากดูเกียว
จริงจังไหม
แต่คนที่สำคัญที่สุดของผมคือตอนนี้คือเฮียเฉิน
ถามเอาอะไรเนี่ยถามฟังแล้วจะโอเคไหม
ทุกคนต้องใจเย็นแล้วเรื่องเกียวผมไปคุยอยู่แล้วถ้าผม stream ถึงขนาดนี้แล้วอะ
จังไหม
ผมคงไม่
ไม่ค่ะ
รับไม่ได้รับไม่ได้
เชื่อปะบอกแล้วว่ารับไม่ได้เชื่อยังเชื่อยัง
รับไม่ได้ หึงนะ
เชื่อไหมล่ะ
รับไม่ได้
เชื่อยังอะ
แบบว่าอยากอยู่ใกล้ใจจะขาดอะ
ใช่ปะเนี่ยแล้วพอจะพูดแล้วแบบมันไม่โอเคอะเข้าใจปะ ทำไมอะทำไมต้องเป็นเขาอะเฉินอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆสิ
กูอยากโดนแสงอาทิตย์สาดจนหน้ากูบอกไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้แน่ คือผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ขี้เหร่ว่ะสัตว์ ไอ้น้อง
เชื่อเป็นเรื่องที่ มันก็ไม่ซีเรียสหรอกแม่งเป็นเรื่องเล็กน้อยป่ะ
อะไรอะเรื่องอะไรเรื่องอะไร ว่ามา
คือผมขอถามพี่หน่อยผมช่วงเนี้ย
อ่ะฮะ
กาเชอร์เป็นไงบ้างอะ
ช่วงนี้กับเชอเป็นไงบ้าง
ใช่
คือมันก็ดีอ่ะมันก็ดีอ่ะมันมีแค่เรื่องที่ก่อนหน้านี้พี่ไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคุยกันไปแล้ว
ผมเข้าใจ
แล้วช่วงนี้บอกกับแกเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเออพี่ก็
ผมเห็น ผมเห็น
เชื่อเลยว่าพี่จะพยายามไม่สร้างปัญหาอะไรเงี้ยไม่อยากให้เขาแบบว่าต้องมาหนักใจอะไรเงี้ย
แล้วช่วงเวลานี้ตอนนี้เขาอยู่ไหนอะพี่ แบบว่าทุกวันแต่ว่าทุกที่ผ่านมาช่วงเวลาเนี้ย
ที่ผ่านมาหมายความว่า
คือทุกวันอะเวลาเนี้ยเขาจะอยู่ไหน
วันเวลานี้ไม่ปกติพี่ไปเขาก็ไปแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าเขาก็ไปเหมือนกันฝันดีอะไรเงี้ยก็มันก็ไปกันไปพร้อมๆกันตลอดอะ
อ๋อไปพร้อมๆกันตลอดตีสองตีสาม
ใช่ใช่ใช่
เวลาพี่ก็คือเวลาพี่แหละใช่ป่ะ
ไม่เออส่วนมากตีสองเชอก็ไปแล้วตีสองเงี้ยครับเชอไปพี่ไปเขาก็บอกว่าเขาก็ไปเหมือนกันอย่างเงี้ยก็ ตลอดทำไมอะ
คือ
ทำไมอะ
นี่คือพวกผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่า จังไหน
คือ
คือผมเล่าเองดีกว่า
เอา
เดี๋ยวพวกผมจะเอาใจ
เอาทำไมอะ
ผมคิดว่า
พูดได้
ไม่ผมคิด
พูดได้
ทำไมผมคิดว่าเชออะเขาไม่ค่อยได้ไป ตีสองตีสามเขาไม่ค่อยได้ไปพักอะ
ตีสองตีสามไม่ค่อยได้ไปพักคือยังไงอะ
คือพี่คิดว่าตอนที่เขาบอกไปพักพี่คิดว่าเขายังอยู่ในประเทศปะ
ไม่นะเพราะว่าเขาก็บอกพี่ว่าเขาก็ไปเหมือนกันเขาก็ฝันดีก็ปกตินะ
คนดี
ไม่ได้อะไร
แต่ก็ไม่ได้เคยไปเช็คอะไรใช่ปะล่ะก็คือเชื่อ
ไม่ก็ถ้าบางทีอย่างตอนที่เวลาเจอก็จะไปส่งที่แลนด์เหลืองอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออเดี๋ยวเขาไปแล้วอะไรเงี้ยก็แค่เนี้ย ต้องเช็คได้ด้วยเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมไปละ แต่ผมอยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันคือตอนนี้ความลับพี่มันแบบ
คือไงไม่เข้าใจ
puppy love puppy love กันมากเลยใช่ไหมแบบ รักกันดีใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่มันก็ดีนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ก็คือพี่จะบอกว่า
มีแต่
ถ้าพี่ไปนอน
ทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ถ้าพี่ไปนอนเขาก็ไป เพราะพี่เป็นคนส่งเขาที่แลนด์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้แบบสนใจ เพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ไปส่งเสร็จพี่ก็กลับมา พี่ก็จะไปนอนเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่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 ก็ส่วนมากเวลาคุยกันก็ไปพร้อมกันอยู่แล้วอะ
คือไม่ใช่ว่าหนูอะ
อ่าฮะ
ไม่ชอบแก๊งเขาแล้วหนูจะไม่ชอบเขาด้วยนะ แบบ
ไม่แล้วโชว์มันจะไม่ชอบแกเขา
นี่ผมมีเรื่องจะถามอีกข้อหนึ่งถ้าสมมติพี่อ่ะ
อ่าฮะ
คบกับซออยู่ สมมุตินะ
อ่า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 แล้วไง
แล้วซอไปเรียกคนอื่น แบบว่าเรียกผมอะว่าเธอ
อ่าฮะ
เต็มหรือยังพี่รู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้ว่ะ
มันใช่สรรพนามที่เขาเรียก
พี่คิดว่าอ่ะเธอเธอครับ เธอก็ได้เธออะครับ เธอ เธออะ พี่คิดว่าการผู้หญิงเรียกผู้ชายหรือผู้ชายเรียกผู้หญิงอะพี่คิดว่าไม่สรรพนามปกติปะ
มันเป็นสรรพนามของเพื่อนหรือพี่น้องที่ใช้กันไหมพี่ว่า หนูเรียกพี่ว่าเธออะพี่ขนลุกไหม
ก็เออว่ะมันก็จะกระดือยแปลกๆอ่ะก็ชมไม่เคยเรียกเงี้ย
ใช่ไหมมัน
ก็พี่เป็นพี่หนูไง
ไม่มันเป็นคำเรียกของที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนปกติที่จะเรียกกันอ่ะ
เออ อ่าฮะอ่าแล้วไงแล้วไง
มันก็ต้องมีความสัมพันธ์เป็น
มันอาจจะมีบ้างแต่ผมว่ามันน้อยอ่ะ
อ่าแล้วไงอ่าไหนอ่าแล้วรู้อะไรมารู้อะไรมาอ่ะไหนว่ามาดิ
พูดอะไรก็ได้แต่ผมจะชมจะได้เห็นภาพ
อ่าไหนว่ามาดิ
ชมพูดเลย คุยได้เราคุยกันพี่น้องอยู่แล้ว
โอเค ที่หนูพูดวันเนี้ยเพราะหนูคิดว่าพี่อ่ะเป็นพี่หนูเหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้วหนูก็แบบรักพี่เป็นพี่อ่ะ
ไอ้เจ็ดงานรัน
คือเมื่อ4 วันที่แล้วอ่ะ หนูอ่ะไปทำงานที่ขุดแร่
อ่า อ่าฮะ
แล้วหนูอ่ะก็เห็น ต้องบอกก่อนนะว่าตอนเนี้ยประมาณตี 4ตี 5ประมาณเกือบเช้าอ่ะเกือบเช้าอ่ะ หนูมั่นใจว่าเกือบเช้า
เกือบเช้าเหรอ
ใช่หนูอ่ะไปเจอแฟนพี่ที่นั่น
อ่าฮะ
กับผู้ชายคนอื่น ซึ่งตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่อยากจะแบบไปวุ่นวายอะไรกับเขาหรอกแต่ด้วยความแบบ
ไม่สถานะพิเศษครับ ผมว่าการเรียกอะ
หนูแค่เอะใจว่าเขาใส่หมวกคู่กัน แล้วหนูก็เลยแบบไปขุดใกล้ๆเขา แล้วคือมันมีคำคำหนึ่งที่พูดว่าเธอ
อ่าฮะ
เอ้ยรถเต็มแล้วนะเธออะไรประมาณนี้แล้วก็มีการตอบกันแล้วซึ่งหนูก็จำเสียงเขาได้ว่าคือแฟนพี่
อ่าฮะ
ตอนแรกอ่ะเขาแค่ใส่หมวกคู่กันอ่ะหนูไม่ได้คิดอะไรมาก แต่หนูแบบไปได้ยินที่เขาพูดกันแบบนี้ด้วยอ่ะ
เราจะมองว่าจะไม่ดี
แล้วหนูยืนใกล้เขามากพี่มันไม่มีทางที่จะแบบคำว่าเชอหรือเธอหนูจะแยกไม่ออก
ก็มองไม่ดีไปดิ มองกูไม่ดีด้วยก็ได้ พี่จะมองผมไม่ดีด้วยก็ได้
มันคือคำว่าเธออย่างแน่นอน
อ่าฮะ
แต่แค่ก่อนคุณจะมาคุยกับพี่ผมได้อะ
เธอครับเธอค่ะเธอโอเคค่ะเธออะไรอย่างเงี้ย
คุณคุยกับน้องพี่ผมมาก่อนนะ
มันใช่แน่นอน
คุณคุยกับน้องแล้วผมมาก่อนด้วย
อ่าฮะ คือที่จะบอกคือเหมือนกับ เขาทำงานอยู่กับอีกคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกไหมล่ะ
ใช่
ชมบอกเวลาเขาไปด้วย
ตี 4ตี 5ครับไม่เกิน6 โมงมันแบบเกือบเกือบจะเช้า หนูว่านั่งคิดทบทวนมา4 วันแล้วแต่หนูคิดว่ายังไงหนูก็ต้องบอกเพราะหนูไม่อยากให้คนอื่นมองว่าพี่โง่ อาจจะดู
เน้นแจ้งแค่เน้นคำเมื่อกี้จัง
อาจจะดูแบบแทรกแซงอ่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ก็จริงอ่ะ
อ่าฮะ
แต่มันไม่ถูกต้องอ่ะพี่ แล้วหนูอะไม่คิดเลยนะว่าแบบหนูไม่รู้หรอกว่าถ้าหนูเล่าอ่ะแล้วพี่จะรู้สึกว่าเอ้ยความรักของพี่มันกำลังดีเขาเป็นคนดี
อ่า อ่าฮะ
หนูมาแบบพูดแทรกแซงทำความร้าวฉานหรือเปล่า หนูบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่มีในความคิดหนูแน่นอน
อ่าพี่เข้าใจ
ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไรอะถ้าสมมติต้องความรักฉัน
ใช่ ไม่รู้จะพูดไปเพื่ออะไรอ่ะ
อ่าเข้าใจ
แต่มันติดใจหนูไงถ้าหนูไม่ได้พูดอ่ะ มันก็ยังจะติดใจหนูอยู่อย่างเงี้ย หนูก็คิดมาแบบคิดมาดีแล้วด้วย ว่าแบบ
อ่าฮะ
มันต้องพูดอ่ะ
นี่คือ
แล้วมารีก็เคยบอกไปแล้วนะว่าอาเฉินอะเลือก เลือกที่มันแบบว่าโอเคหน่อยได้ไหมอะมารีก็เคยบอกแล้วว่ามารีไม่อยากยุ่งเรื่องนี้หรอกถ้าแบบถ้ามันดีจริงๆอะ
ใช่ถูกมันเป็นเรื่องของในเมืองเว้ยอันนี้พูดถูกครับอันนี้ดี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 
อ่าเข้าใจ แล้วคนที่มาคุยเขาชื่ออะไรอ่ะ
หนูไม่รู้จักเขา ผู้ชายอ่ะหนูไม่รู้จักเขาเพราะหนูก็ไม่ได้แบบไปนี่ต่อเพราะว่าพอหนูรู้หนูก็ทำงานเขาก็ทำงานแล้วรถเขาก็เต็มพอดีแล้วเขาก็ไป
ที่ผมไม่รู้หรอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
คือเขามาทำด้วยกันทำงานด้วยกันสองคนเนี่ยเหรอ
ว่าเขาเรียกกันเพื่ออะไรอ่ะ แต่แค่ถ้าสมมติคุณจะรักษาความสัมพันธ์จริงๆอ่ะ แค่คำเรียกคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่า
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่พี่บอกว่า
อะไรที่มันทำให้กระทบจิตใจอ่ะหรืออะไรที่คนอื่นฟังแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
แบบพี่บอกว่าเขาไปนอนตอนพี่ไปนอน แล้วหนูอ่ะไม่ได้เจอเขาแค่ครั้งแรกนะ
การที่คุณจะมาคุยกับพี่ผมได้คุณแม่งต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะด้วย
หนูอ่ะเจอเขาหลายครั้งแต่วันนั้นอ่ะเขาไปกับคนอื่น
ผมเข้าใจ แต่การที่คุณทำตัวแบบนี้ผมไม่เข้าใจว่ะ
อ่า คือมันไม่ใช่ครั้งเดียวเหรอ
ใช่ หนูเจอเขาสองสามครั้งที่เขาไปฟาร์มแร่อะแต่มันเป็นครั้งเดียวที่หนูเจอเขาไปกับผู้ชายอ่ะ แต่วันอื่นอ่ะเขาก็มาคนเดียวหรือว่าหนูไม่เห็นก็ไม่รู้แต่เห็นเขามาคนเดียวอ่ะแต่วันนั้นมันผิดสังเกตตรงที่ใส่หมวกคู่ด้วยไง
ไอ้หมวกคู่ หมวกที่เชอใส่ประจำสีชมพูอะเหรอ
ใช่ครับใช่เลยหมวกระบายระบาย
อ่าหมวกระบายระบายอ่า เดี๋ยวนะถ้าเกิดหมวกระบายระบาย
ผมเปียสองข้างสีฟ้าฟ้า
อ่าอ่าพอจำได้อยู่แต่ว่า ไอ้หมวกระบายระบายแป๊บนะตัวนี้เบิกไอ้นี่มาดิ เท่านี้ใช่ปะมีอีกปะ
เท่านี้แหละพี่
โอเค พี่เบิก iPad ดิ
ไอ้แปดอยู่กับเทส
ชื่นใจยิ่งนักที่เจอพี่ชาย
มีรถไหม
มีรถ
ตัวเอง
ไปไหนอะ
ไปที่ทำแร่ให้พี่หน่อยสิ
แร่ไหนครับแร่ปกติเหรอ
แร่ตรงนู้นน่ะแร่ฟ้าแดงอ่ะ
อืม ผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงอะ แต่แค่ ถ้าสมมุติเขาบอกว่ามันเป็นเพื่อนหรืออะไรใช่ป่ะพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เขาเรียกเพื่อนว่าเธอหรือเขาใช้สรรพนามคำเนี้ยกับคนอื่นอะตอนที่เขาคุยกับพี่อยู่อะ แล้วกว่าที่เขาจะได้มาคุยกับพี่อะ มันมีเรื่องอะไรก่อนหน้านี้มันก็มีถูกป่ะ แล้วพอเขาได้คุยกับพี่แล้วเขาทำตัวแบบเนี้ยเขาไม่วางตัวให้ถูกเขาใช้สถานะไม่ถูกอะ แบบนี้ผมก็ไม่ใช่ว่ะผมก็ไม่โอเคป่ะ
เออ
ผมไม่สนใจหรอกว่าคนนั้นมันจะเป็นใครอ่ะแต่ถ้าเขาใช้สรรพนามไม่ถูกหรือ เขาวางตัวว่าเขาเป็นคนคุยพี่ไม่แบบว่าเขาวางตัวคนคุยพี่ไม่เป็นอ่ะก็เลิกคุยซะเถอะ แท้จริง
เออเข้าใจที่จะบอก แต่คือพี่อยากรู้ว่าไอ้คนนั้นมันคือใครไง
ผมก็อยากรู้
ไอ้หมวกไอ้หมวกระบายระบายเหมือนเมื่อกี้ตอนพี่เอาข้าวไม่เจอพี่เจอมันอยู่ ที่นี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ที่นี่เลย
พี่มาตอนไหน
ก่อน airdrop พอดีพี่เอาข้าวมาให้เชอไงแล้วพอดีพี่ดันบังเอิญคือพี่อะไม่เจอ เชอ แต่ว่าพี่เจอไอ้คนนี้แหละ พี่ก็เลยถามตอนแรกพี่ก็ถามคนแถวๆนั้นแหละก็ถามว่าดีเจอแล้วก็ถามว่าเออรู้จักเชอไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขารู้จัก
อืม
พี่ก็ถามว่าไปไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไปซื้อข้าวพี่ก็เลยบอกว่าฝากข้าวให้เชอหน่อยอะไรเงี้ย ตอนพี่เดินสวนออกมาพี่เจอเชอพอดี
ระวังตก เฮ้ยไอ้ไอ้ ตกจริงด้วย เวลามึง
ที่เจอเฮียตอนซ่อมรถอะครับ
แล้วเขาไปไหนไปไหนอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
วันนี้ไม่รู้เลยเขาขับแท็ก ปกติเขาจะไปขับแท็กจอดตรงนั้นแล้วก็วิ่งมาฟาร์ม วิ่งมาขุด
คนเดียวแหละครับ
ใช่มาคนเดียวคนเดียวครับ
สวยละมึง
คนเดียว
ไอ้ยพี่มาไงพี่เลิฟ
มารถ120 โล
เฮ้ยพี่ผมมีเรื่องจะบอกพี่ไปส่งมาดิ
ฮะ
แล้วผมจมน้ำอ่ะพี่เลิฟ
<laughs> ส่งที่แลนด์เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวไปกับเฮียเฉินได้ไปพร้อมกัน นี่ทำงานหรือยัง นี่ นี่นี่ นี่นี่
ไปแลนด์หรือจะไม่ใช่หรือจะไปเรือของใครก็ไม่รู้แต่ของพรป่ะ
ไปไหนแล้วพี่ร้านก็ได้ ร้านดีกว่า
แป๊บนึงนะ เรือนี่เรือใครอะ
อย่างนี้ก่อนก็ได้พี่
อ่าฮะ
เอาเรือมาป่ะ
ไม่เชี่ยแล้วมันหายไปไหนวะ
ไม่เอาเรือนั่นเรือ
ใช่ป่ะครับพี่
ไอ้ยเวลาโพเนี่ยโพตรงไหนวะน้องน้องเลิฟ
ใช่นะพี่
โพงานเนี้ย
โพยังไงอันนี้สีฟ้า5 ต่อ 5
ไม่ใช่โพที่ไหนที่เดิมบ้านแรกปะ
ที่หลอกไหมพี่ข้างบน
ที่เดิมใช่ปะ
ใช่ข้างบนที่เดิมเลยพี่
กลับมาพี่
คิดว่ายังอยู่นะเขาบอกว่าเขายังอยู่แต่พี่ถามว่าทำอะไรอยู่เขายังไม่ตอบ
อ่า
อ่าฮะ
เขาทำงานกับเพื่อนนะเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
เพื่อนเลิฟ
ไม่รู้อะไรเลยวะ
น่วมเหรอ
เออตื้อเลยเฮีย
ไม่ใช่เมลไอพร กลับก่อนไหมล่ะไปเอารถก่อนละ
เขามาก่อน airdrop
ได้ไปส่งหน่อยเดี๋ยวพี่เลิฟ
ใช่ใช่ก่อนไอ้ดอกผมมาแล้วครับผมมาที่นี่แล้ว
แต่ไม่เจอใช่ไหม
ผมเจอเขาไปแล้วครับ แต่ว่าพอดีมีผู้ชายคนหนึ่งที่ ใส่หมวก ไม่รู้คุณชาลีจำได้ไหมหมวกที่เชอเขาใส่ประจำจำได้ไหมครับ
อ่า
พอดีผมเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่หมวกแบบเดียวกันอ่ะผมเลยอยากรู้ว่า
ไม่ผมแค่ ที่ผมไม่ชอบก็คือ ถ้าเฮียผมมาคุยแล้วอ่ะ
เขามาคนเดียวนะ
แล้วเฮียผมเลือกที่จะคุยเลือกที่จะปรับความเข้าใจ เลือกที่จะรู้สึกว่าทำผิดแล้วขอโทษ
คุยกับผู้ชายที่มาใส่หมวก
เลือกที่ตั้งใจทำอันนี้ให้ดีที่สุดอ่ะ
รู้จักเชอนะ
แล้วเขาเลือกที่จะไม่ตั้งใจหรือผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไม่ตั้งใจอ่ะ
กลับก่อนครับหรือว่า
แต่เขาเลือกที่จะไม่
คุณชาลีไม่เป็นไรเพราะผมคิดว่าน่าจะ
เลือกที่จะไม่วางตัวไป
ไม่เป็นไรคุณชาลีผมเอารถมา
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่ขับพี่ชาลีดีกว่าผมอยากนั่งสี่ล้อไปพี่ พี่เลิฟไปเลยพี่
ล่วงเฮียข้างในดีกว่า
นั่งดีพี่นั่งต่อบอกขึ้นมา ผมขี้เกียจขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไง
ฮัลโหลว่าไงแวน